ผมก็เป็นคนนะครับ การตัดสินใจของผมไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะมีแต่เสมอตัวขาดทุนครับ นะ แต่ผมมีสำนึก เรียนทุกท่านเลยนะครับ สิ่งที่ผมเรียกหา กับประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาก็คือสำนึกครับวันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมพูดไปผมมันเป็นศพไปแล้วเหลือแต่วิญญาณแต่วิญญาณผมก็ยังมีคุณค่า ถึงผมจะมีวิญญาณผมก็ยังมีสำนึกครับผมจะไปคุยเหตุคุยผลบวกลบคูณหาร นะครับ ถ้ามันจะทำให้ประชาธิปัตย์เดินได้นั่นแหละครับผมจะพิจารณาแต่ถ้า มีเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ประชาธิปัตย์จะต้องแตกเลือดจะต้องไหลไม่หยุดอีก ผมก็จะต้องพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้ ยังไงก็แล้วแต่พรุ่งนี้มีคำตอบแน่นอนครับขอบคุณมากนะครับ
นี่เป็นเสียงแบ่งรับแบ่งสู้จากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนที่ยังไม่ขานรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะลงชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในวันพรุ่งนี้หรือไม่ หลังจาก ยี่สิบเอ็ด สส พร้อมตัวแทนสาขาพรรคมาเทียบเชิญ แต่เมื่อดูโทนแล้วมีแนวโน้มว่าจะใจอ่อน
ผมว่าน่าจะรับนะเพราะท่านสละชีพเพื่อพรรคมาโดยตลอด แล้วรอบนี้แกก็เห็นว่าประชาธิปัตย์ แตกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แตกน้อยแตกมากถ้าเกิดไม่ใช่พี่ต่อณวันนี้นะ เลือกตั้งพรุ่งนี้ถ้าไม่ใช่พี่ต่อพี่ก็ปฏิเสธ
หากนายเฉลิมชัยรับลงชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในวันพรุ่งนี้ ก็จะเหลือคู่ชิงเพียงสองคน คือนายเฉลิมชัยกับมาดามเดียที่เปิดหน้าไพ่สู้ต่อ ไม่ว่าจะเป็นใคร หวังเลิกระบบอุปถัมภ์ที่เป็นเงื่อนไขทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรค และดึงศรัทธาแฟนคลับกลับมา ส่วนนายนาราพัฒน์แก้วทองประกาศถอยหากนายเฉลิมชัยตอบรับ
พอเห็นพลังของสสนะครับทั้ง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับร่วมเป็นหนึ่งแล้วถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ผมต้องการแล้ววันนี้ก็เลยมายืนยันว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงที่พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับให้ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนได้นำพาพรรคไปในทิศทางที่ถูกที่ควร
หากเราเริ่มต้นด้วยการเลือกเพราะความสัมพันธ์ มันก็จะนำมาสู่ปัญหาความขัดแย้ง และความไม่เข้าใจคนในพรรค และสุดท้ายคนที่เสียหายที่สุดก็คือประชาชนและพรรคที่จะต้องสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถออกไปค่ะ
สำหรับองค์ประชุมใหญ่ในการโหวตลงคะแนนเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้น้ำหนักไปที่สสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นสมาชิกสาขาและอดีตสส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด สสเทใจไปที่นายเฉลิมชัย ตำแหน่งหัวหน้าพรรคคงไม่หนีไปไหน เพราะสสอีกสี่คนที่เหลือแม้จะเทคะแนนให้มาดามเดียหมด รวมกับสมาชิกก็ยังมีคะแนนไม่พอที่จะหนุนและยังไม่นับว่ามาดามเดียต้องฝ่าด่านแรกขอยกเว้นข้อบังคับใช้เสียงสามในสี่ในเรื่องของการสังกัดพรรคเพื่อให้มีคุณสมบัติลงชิงหัวหน้าพรรค และต้องจับตาดูกันต่อไปว่าหลังได้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่แล้วจะยังคงมีปรากฏการณ์เลือดไหลออกคนอกหักต้องไปเหมือนกับในอดีตหรือไม่ บุษยาอุ้ยเจริญสำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ